วัดนางรองค่ะ จังหวัดนครนายกค่ะ เป็นวัดแบบล้านนานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นอุโบสถไม้นะคะ วัดนางรองวิหารล้านนานะคะ ด้านหน้าเป็นรูปสิงห์สองตัวนะคะ มีการผูกตุงนำโชคด้วย เดี๋ยวพาไปไหว้สักการะขอพรพระข้างบนกันนะคะ วิหารล้านนาที่อยู่วัดนางรองจังหวัดนครนายก จำลองแบบมาจากวัดอินทราวาสหรือวัดต้นแก่นในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยมีลักษณะเด่นคือ เป็นสถาปัตยกรรมไม้แบบล้านนาโบราณที่มีหลังคาซ้อนกันถึงสามชั้น อันเป็นเอกลักษณ์ของวัดแห่งนี้ค่ะ วัดนางรองนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ ชมความงามล้านนานะคะ วัดนางรองพร้อมกับกราบนมัสการพระประธานไม้แกะสลักองค์ใหญ่ในวิหารแห่งนี้ค่ะเป็นพระพุทธรูปองค์ปฐมนะคะ ทรงเครื่อง ทำด้วยจากไม้ค่ะ บนวิหารไม้ด้านนอกค่ะ มีการผูกตุงนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีของชาวเหนือล้านนานะคะ ขอพรนะคะ ผูกตุงเขียนวันเดือนปีเกิดนะคะ เราจะเห็นธงชาติไทยนะคะ ยาวผืนยาวเลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเห็นแต่ไกลเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่นักนะคะ สถานที่ต่างๆก็ จะให้กำลังใจให้ขวัญกำลังใจแก่ทหารหาญนะคะ ผู้ปกป้องประเทศชาติค่ะ ผูกตุงขอโชคขอลาภค่ะ เป็นอุโบสถไม้นะคะ มองเห็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ไม้ค่ะ โบสถ์ไม้สักนะคะ มองเห็นภูเขา เห็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ ทางนู้นนะคะ เขื่อนขุนด่านปราการชล อยู่ไม่ไกลกันนะคะ บรรยากาศข้างบนเย็นสบายค่ะ มองเห็นเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ เป็นวัด ที่ เอ่อสร้างแบบล้านนานะคะ มีพระมิ่งเมือง พระขวัญเมือง พระทรงเมืองนะคะ ลานจอดรถเอ่อก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ แบ่งๆกันจอดได้ค่ะ ด้านในจะมีร้านขายกาแฟด้วยค่ะ มีร้านกาแฟด้วย พระพุทธรูปนะคะ พระธรรมจักรค่ะ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ด้านโน้นเป็นพระอุโบสถค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมพระอุโบสถด้านล่างค่ะ บันไดพญานาคนะคะ เดี๋ยวจะพาไป สักการะพระประธานนะคะ ที่อยู่ในพระอุโบสถ วัดนางรองค่ะ พระอุโบสถนะคะ ก็กราบไหว้ขอพร กันได้ค่ะ นี่เป็นภาพวาดนะ เย็นดีนะคะ วันนี้มาอากาศไม่ร้อนค่ะ ฝนเพิ่งจะตกไปเมื่อคืนนะคะ ตรงนู้นคือซุ้มตุงนะคะ ที่เราไปไปเดินลอดมา แล้วก็จะเป็นธงชาตินะคะ เป็นสีธงชาติเลย เป็นหลังคานะคะ
หญิงอายุน้อย ร้อยร้อยเฟชชั่น น่าจะคน
ด้านทางเข้าไปยังพระอุโบสถไม้นะคะ จะมีรูปช้างนะคะ มีรถนักท่องเที่ยวมาจอดชมกันนะคะ มีช้างอยู่กี่เชือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเชือกค่ะ
เรายืนคู่กับช้างแล้วดูแล้วน่ารักตัวเล็ก
รูปหล่อของเสด็จพ่อนะคะ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ มีเสด็จเตี่ยนะคะ หรือกรมหลวงชุมพร มีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ ด้านในร่มรื่นมากๆเลยค่ะ นึกว่าจะมีแค่ด้านหลัง ปรากฏว่าเดินเข้าไปด้านในนะคะ จะเป็นสวน แล้วก็จะมีที่ประดิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ อยู่ในบริเวณด้านหลังค่ะ เดินมาทางด้านหลังวัดนะคะ มีองค์พระพิฆเนศค่ะ แล้วก็มีศาลเจ้าพ่อประหลัดจ่างนะคะ มีรูปเจ้าแม่กวนอิมค่ะ